สวัสดีครับ ผมมงจาก Must นะครับ มาต่อครับกับซีรีส์ไก่ทอด Work from Home นะครับ ในย่านสุขุมวิทครับ วันนี้ฮะผมจะพามาที่ร้านที่ สอง ที่เราสั่งมา เราได้สั่งร้านที่ชื่อว่า Shickin Fried Chicken ครับ เป็นร้านไก่ทอด อยู่แถวทองหล่อครับ เรา search เจอปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าต้องสั่งมาโดนครับ คอนเซปต์ของเขาก็คือการเอาไก่สไตล์ไทยแท้เนี่ยมาบวกกับความเป็นนานาชาติครับ โดยที่ตัวที่เราสั่งมาในวันนี้เนี่ยก็คือซอส signature ครับ เราจะมาลองดูว่าเป็นยังไง นี่คือเมนูไก่ไร้กระดูกทอดครับไซส์ S จำนวนทั้งหมด หก ชิ้นในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นไก่ทอดเคลือบซอสเหมือนกันนะครับ โดยที่ตัว signature เนี่ยจะมีในส่วนของตัวพริกนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัวถั่วมาด้วย กลิ่นค่อนข้างหอมเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูเลยครับว่าเป็นยังไง หน้าตาอาจจะไม่ได้โดดเด่นครับ แต่รสชาติดี ซอส signature ครับจะมีความมีความคล้ายคลึงกับพวกปลาทอดน้ำปลานิดนึงครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้ออกเค็มออกหวานนะครับ มันมีความกลมกล่อมอยู่นะครับ ไม่เผ็ด อันนี้ผมสั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่ายังกรอบอยู่เลย ผมว่าอร่อยเลยตัวนี้นะครับ คุณใหม่ครับ มาลองครับ คุณต้องลองนะฮะอันนี้
อย่างแรกที่ได้เลยคือกรอบกำลังดี
กรอบใช่ไหมอ่ะกรอบกำลังดี
กรอบ
อืม
แต่ว่า แบบแบบมันนิดนึง
แอบมัน อ่ะใช่ มันจะมีความแบบมันๆหน่อยตัวนี้
รสชาติดีไม่หวานไปไม่เค็มไปเข้าเนื้อ
อืม มาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับ Shickin นะครับสำหรับตัวไก่ไร้กระดูกซอส signature นะครับ ผมบอกเลยครับว่าเต็ม ห้า คะแนนนะครับ ผมให้อยู่ที่ สี่ คะแนนเลยนะครับ คือตัวนี้ค่อนข้างจะรสชาติดี ผมชอบความที่เขาไม่ไม่หวานเกิน ไม่เค็มเกิน รสชาติไม่โดดเกินไปนะครับทำให้เรารู้สึกเราอยากกินได้จนจบ ส่วนเรื่องของความคุ้มค่านะครับกับหกชิ้นในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ผมให้ สี่จุดห้า คะแนนเลย ส่วนเรื่องของความถามว่ากินแล้วชวนเพื่อนมากินไหมนะครับ ผมให้ สี่ คะแนนเหมือนกันเต็ม ห้า นะครับ ผมบอกเลยว่าผมอยากจะสั่งมาในทุกๆ ซอสของเขาเลยแล้วเอามาแบ่งกับเพื่อนกินกัน เพราะได้ข่าวว่าอีกซอสหนึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบอเมริกัน อีกซอสหนึ่งจะเป็นสไตล์แบบเกาหลีนะครับ อยากลองนะ โดยรวมครับ สี่ คะแนน ใครยังต้อง work from home นะครับ แล้วเบื่อๆอยากกินไก่ทอดนะครับ Shickin เป็นคำตอบครับ ซัดหน่อยไหมครับจะพาไปเจอร้านที่สามครับ ร้านที่สามจะเป็นบอกเลยว่าเป็นร้านดังนะครับ อยากให้ลองมาเจอกันนะครับ รอดูเลยว่าเราจะไปกินไก่ทอดร้านอะไรกับช่วงไก่ทอด work from home ครับ